บทที่ สามร้อยหกสิบหก โฮสต์โจมตีคิซากิเอริได้สำเร็จและโฮสต์ได้หีบสมบัติระดับเพชร จุลภาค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  เที่ยงวันถัดไป อา รันไปเที่ยวกับแม่ของเธอ โซโนโกะว่างเปล่าและเธอพูดอย่างไม่คุ้นเคยว่า เธอไม่ได้อยู่เคียงข้างฉัน ฉันไม่ชินกับมันจริงๆ ก็แค่เราไม่ได้เจอกันมา สองสาม วันแล้ว ไม่ใช่จะไม่ได้เจอกันอีกในอนาคต หลินยี่รู้สึกว่าปฏิกิริยาของโซโนโกะนั้นใหญ่โตเล็กน้อย อีกไม่กี่วันนี่เจ็ดวันแล้ว โซโนโกะยกนิ้วและเน้นเต็มสัปดาห์ หลังจากพูดถึงเรื่องนี้แล้วโซโนโกะก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความอิจฉาในดวงตาของเธอ ฉันอิจฉารันมากและแม่ของเธอไม่ได้อาศัยอยู่ที่เดียวกัน แต่พวกเธอมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันอยากจะไปเที่ยวกับแม่ หลินยี่ให้ โอ้ และพูดด้วยความประหลาดใจ หือ เธอไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเหรอ ในฐานะลูกสาวของเศรษฐีการเดินทางควรเป็นบรรทัดฐานสำหรับเธอ แม้กระทั่งความคิด ฉันไปเที่ยวกับครอบครัว โซโนโกะจับหน้าแล้วพูดว่า แต่กับแม่ของฉันฉันยังไม่ได้ลองเลย หลังจากหยุดโซโนโกะพูดต่อว่า ตั้งแต่ฉันมีสติแม่จึงยุ่งมากและไม่มีเวลาอยู่กับฉัน ดังนั้นความสัมพันธ์ของฉันกับแม่จึงไม่ค่อยดีนัก แต่ความสัมพันธ์ของฉันกับน้องสาวก็ดี อัญประกาศคู่ อย่างนั้นเหรอ หลินยี่พยักหน้าและขณะสนทนากับโซโนโกะเขามองดูกล่องสมบัติระดับเพชรอย่างเงียบๆในพื้นที่ระบบ เขาไม่ได้เห็นกล่องสมบัติระดับสูงเช่นนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และมือของเขาก็คันและเขาต้องการเปิดมันจริงๆเพื่อดูว่ามีสมบัติอะไรอยู่ แต่ตอนนี้ที่รันไม่อยู่เพียงแค่พึ่งพาโซโนโกะเพียงอย่างเดียวพลังปราณโชคของเธอก็ทำได้เพียงชดเชยสิ่งที่ไม่ใช่ที่ในร่างกายของเธอบางทีเขาอาจไม่ได้อะไรดีๆเลย แต่ปล่อยไว้อย่างนี้หลินยี่ต้องถูกบางสิ่งในใจขวางกั้นซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก บางทีโชคของฉันอาจจะดีขึ้นอีกครั้ง ความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของหลินยี่และโน้มน้าวใจตัวเองได้สำเร็จ เขาลุกขึ้นเดินไปข้างหลังโซโนโกะโดยไม่ลังเล ปล่อยให้มือซุกอยู่ใต้เสื้อผ้าของเธอ และโจมตีหน้าอกของเธอเป็นชุด จู่ๆก็มีเรื่องเกิดขึ้นนิดหน่อยโซโนโกะยังพูดถึงน้องสาวของเธออยู่ตอนที่จู่ๆโดนทำร้ายเธออุทานออกมาอย่างอดไม่ได้ นาย นายกำลังทำอะไร โซโนโกะรีบดึงมือของหลินยี่ออกไป และมองออกไปนอกห้องเรียนด้วยความตื่นตระหนกกังวลว่าจะถูกมองโดยเพื่อนร่วมชั้น ถึงจะทำอย่างนี้ก็ต้องดูเวลา ไม่ไม่ของแบบนี้ต้องมาอย่างกระทันหันและมันจะน่าสนใจก็ต่อเมื่อเธอไม่มีสัญญาณใดๆเลย หลังจากที่หลินยี่หยิบโชคขึ้นมาเขาก็นั่งลงทันที และโซโนโกะก็อยู่ในสภาพนี้แล้วเธอมองหลินยี่ด้วยปากมุ่ยและพูดว่า งั้น แค่นั้นเหรอ ก็จะบ่ายโมงแล้ว หลินยี่ชี้ไปที่นาฬิกาแขวนและพูดว่าเพื่อนร่วมชั้นกลุ่มแรกกำลังจะกลับมา เธออยากให้พวกเขาดูไหม อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ โซโนโกะมองไปที่หลินยี่ท่าทางของเธอเริ่มไม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเธอก็ส่งเสียงขู่หยิบกล่องอาหารกลางวันของเธอขึ้นมาแล้วเดินจากไป ฉันโกรธ ฉันจะไม่สนใจนายในวันนี้ หลินยี่รู้สึกว่าเขาติดการล่วงละเมิดผู้หญิงในช่วงเวลานี้ และเขาเริ่มชอบดูพวกเธอโกรธแต่เขาช่วยตัวเองไม่ได้ การ์ดโชคในมือ หลินยี่เปิดหีบสมบัติเพชรอย่างรวดเร็ว โฮสต์เปิดหีบสมบัติระดับเพชรและโฮสต์ได้รับบันทึกจากทนาย บันทึกจากทนาย ในระหว่างที่เธอทำงานเป็นทนายความมาสิบปีคิซากิเอริได้เรียนรู้วิธีแยกแยะว่าบุคคลนั้นกำลังโกหกเธอหรือไม่ ฟังก์ชัน เขียนชื่อบุคคลลงในบันทึกย่อ คุณสามารถบอกได้ว่าเขากำลังโกหกคุณหรือไม่ คุณสามารถเขียนชื่อได้มากถึงสามชื่อต่อวัน คิซากิเอริเป็นทนายความเธอจึงเขียนบันทึกทนาย หลังจากอ่านบันทึกของทนายความแล้ว หลินยี่ก็เลิกคิ้ว บันทึกทนาย นี่ไม่ใช่สิ่งทดสอบเรื่องโกหกในด้านลึกลับใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่ามันใช้งานได้หรือไม่ หลินยี่เหลือบมองโซโนโกะและวางแผนที่จะลองใช้สมุดบันทึกของทนายความเล่มนี้ต่อ โซโนโกะ เปิดสมุดบันทึกของทนายความหลินยี่เขียนชื่อเต็มของโซโนโกะด้วยปากกา เขาเห็นคำว่าซึซึกิโซโนโกะราวกับแสงวาบ นี้มันทำงานแล้วหรอ หลินยี่พึมพำกับตัวเองแล้วเก็บบันทึกของทนายความและเดินไปที่โซโนโกะที่บูดบึ้งในสองก้าวเขายิ้มและพูดว่ายังเช้าอยู่เราไปเดินเล่นกันดีไหมฮึโซโนโกะส่ายหัวและบอกหลินยี่ด้วยการกระทำของเขาเองว่าหากเธอตกลงที่จะเพิกเฉยต่อนายในวันนี้เธอจะเมินนายในวันนี้ ฉันทำในสิ่งที่ฉันพูด ไม่มีปฏิกิริยาใดเป็นพิเศษ นี่อาจเกี่ยวข้องกับสาเหตุที่โซโนโกะไม่ตอบ เพราะถ้าคนไม่ตอบก็ไม่มีทางบอกได้ว่าอีกฝ่ายกำลังโกหกหรือไม่ ดูเหมือนว่าผลของสิ่งนี้จะไม่รุนแรงนัก ถ้าไม่พูดก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ขยะแขยง ก่อนที่จะเห็นผลหลินยี่ค้นพบข้อบกพร่องของบันทึกจากทนายความ ตราบใดที่ผู้คนไม่ต้องการร่วมมือกับคุณ บันทึกของทนายความนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลเลย สรุปยังต้องใช้กับปากอีกเหรอหลินยี่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ถ้าเขาทำได้เขาไม่ต้องการพูดถึงมันมันมากเกินไป ในฐานะเทพผู้เยือกเย็นเขาจะพูดมากได้อย่างไรอนิจจาดูเหมือนว่าฉันถูกลิขิตให้ไม่ใช่เทพชายของซีรีส์เรื่องเย็นชา และทำได้แค่แกล้งทำเป็นตัวประกอบเป็นครั้งคราวเท่านั้น หลินยี่รู้สึกสงสาร แต่โซโนโกะไม่ได้พูดและหลินยี่ก็มีวิธีที่จะทำให้เธอพูดได้ เขาจับมือโซโนโกะและดึงเธอขึ้นอย่างหยาบคายโดยไม่พูดอะไร ทำอะไรนะปล่อยนะ โซโนโกะเริ่มดิ้นรนด้วยความโกรธ ทันใดนั้นหลินยี่ก็เห็นหัวของโซโนโกะและไฟสีแดงก็สว่างขึ้นในทันใด แปลว่าเธอกำลังโกหก เธอบอกว่าอยากให้ฉันปล่อยเธอไปแต่จริงๆแล้วเธอกำลังคิดว่าอย่าปล่อยฉันไป หลังจากเรียนรู้ความคิดภายในของโซโนโกะแล้วหลินยี่ก็ดึงเธอออกจากห้องเรียนอย่างกล้าหาญ ขณะที่โซโนโกะเดินไปเธอยังดื้อรั้นปล่อยฉัน นายจะพาฉันไปไหน หลินยี่มองกลับไปที่โซโนโกะและพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันเพิ่งสัมผัสหน้าอกของเธอมันอุณหภูมิสูงเล็กน้อย ฉันคิดว่าเธอมีไข้ ดังนั้นฉันจึงต้องการพาเธอไปที่ห้องพยาบาลเพื่อดู โซโนโกะสะดุ้งแล้วมือก็ดิ้นอีกเธอดึงกลับมาแล้วตะโกนว่าฉัน ฉันไม่มีไข้ไม่ต้องไปห้องพยาบาล หลังจากพูดจบเขาก็เห็นแสงสีแดงสว่างบนหัวของโซโนโกะ บทที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ฉนวนกันเสียงของห้องพยาบาลไม่ค่อยดี เสียงดังไปหน่อยได้ยินเสียงที่ประตูห้อง รสชาติไม่ค่อยดีแอลกอฮอล์แน่นที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ควรมีกลิ่นแอลกอฮอล์แรงๆแบบนี้หลินยี่เดาว่าควรใช้กลิ่นแอลกอฮอล์เพื่อปกปิดรสชาติ นอกจากนี้เตียงนอนแข็งเกินไปทำให้ไม่สบายคุกเข่าหลังจากผ่านไปนานเขาจะเจ็บจึงทำให้คนมีความสุขไม่ได้ ข้างต้นเป็นการประเมินการใช้ห้องสุขภาพของหลินยี่อาจไม่ยุติธรรมแต่ก็เป็นความจริงอย่างยิ่ง ดังนั้นหลังเลิกเรียนในตอนบ่ายหลินยี่พาโซโนโกะไปที่โรงแรมอีกครั้งเพื่อสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่นั่น เอฟเฟกต์ฉนวนกันเสียงนั้นยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะเรียกยาบิดี้ ยิกุหรือคีอย่างไรก็ไม่ลามไปถึงทางเดินด้านนอก หลินยี่ยังคิดว่าแม้ว่าเขาจะร้องเพลง เค ที วี ข้างในทางเดินก็ไม่ได้ยินการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ในด้านรสชาติคือค่อนข้างดีโซโนโกะดมแล้วรู้ว่าเป็นโรงหนังของชาแนลและราคาก็ค่อนข้างถูก เตียงควรนุ่มแน่นหรือเหมาะสมเลือกได้งานนี้ไม่มีวิจารณ์ ที่สำคัญเมื่อเทียบกับห้องพยาบาล โรงแรมมีฉากให้เลือกมากกว่า โดยทั่วไปหลินยี่ค่อนข้างพอใจกับการใช้โรงแรมนี้ เกี่ยวกับเรื่องระหว่างชายและหญิง เขายังแนะนำให้ทุกคนอยู่ในโรงแรม ยิ่งเกรดสูงยิ่งมีผลดีและประสบการณ์ยิ่งดีขึ้น หลังจากพบว่าเตียงในโรงแรมนุ่มพอหรือไม่ หลินยี่และโซโนโกะได้ดูหนังในห้องนั่งเล่น โซโนโกะรู้สึกว่าเธอมีความกล้าหาญมากขึ้นหลังจากผ่านทริลเลอร์เลบิรินดังนั้นเธอจึงขอหนังเรื่องเหนือธรรมชาติ จากนั้นเธอก็มองดูและคนทั้งร่างก็ย่อตัวเข้าไปในอ้อมแขนของหลินยี่ในท้ายที่สุดเธอเพียงกล้าที่จะฟังเสียงและไม่กล้ามองภาพ เมื่อเห็นว่าโซโนโกะกลัวสถานการณ์เช่นนี้หลินยี่หยิบรีโมทคอนโทรลขึ้นมาและเปลี่ยนช่อง ทำไมนายไม่ดูละกลัวเหรอ โซโนโกะเปิดหัวเล็กๆของเธอออกจากแขนของหลินยี่แม้ว่าเธอจะถูกทุบตีจนตายเธอไม่ยอมรับด้วยซ้ำว่าเขาปีนมันด้วยตัวเอง ใช่ ใช่ ฉันกลัวที่จะตาย หลินยี่ยอมรับด้วยรอยยิ้ม ฉันกลัวมากจนกางเกงเปียก ถ้าเธอไม่เชื่อฉันดูสิ เมื่อพูดอย่างนั้นหลินยี่ก็จับมือโซโนโกะและขอให้เธอตรวจสอบความถูกต้อง โซโนโกะเป็นคนขับรุ่นเก่าอยู่แล้ว ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเธอจะไม่ต้องหน้าแดงเพราะเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ กินหมดแต่กลัวโดนจับ เรื่องตลก ในเวลานี้ข่าวเกี่ยวกับโยโกะโอกิโนะเริ่มเล่นตามข่าว พิธีกรนิซึนาชิเรนะกล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่เพื่อนที่ดีของฉันโยโกะโอกิโนะออกเพลงใหม่ ทันทีที่หน้าจอเปลี่ยนไปโยโกะโอกิโนะก็ปรากฏตัวบนกล้อง สวัสดีทุกคนฉันโยโกะโอกิโนะโยโกะโอกิโนะโค้งตัวเล็กน้อยทักทายผู้ชมและพูดว่าฉันกำลังจะออกเพลงใหม่ มันเป็นเพลงที่มีธีมความรัก มิซึนาชิเรนะกล่าวว่าโยโกะเพลงใหม่ของเธอชื่ออะไร บอลลูนสารภาพ สารภาพ ดูเหมือนจะเป็นเพลงรักหวานหวานอีกเพลง ใช่ ต่อไปมาฟังเพลงใหม่ของโยโกะลูกโป่งสารภาพ ตั้งแต่ฉันมาขอร้องสดสักเพลงถ้าจะซื้อ เอ็ม วี กลับบ้านไปดูทีหลัง มิซูนาริน่าพูดและผลักโยโกะโอกิโนะเล็กน้อย เอ๊ะจะให้ฉันร้องเลยเหรอ โยโกะโอกิโนะไม่คิดว่ามิซึนาชิเรนะจะไม่ทำตามบทและปล่อยให้เธอร้องเพลงสด ก็มันกระทันหันไง มิซึนาชิเรนะถามด้วยรอยยิ้ม ทำไม่ได้เหรอ ทำได้แน่นอน ในฐานะนักร้องไอดอลโยโกะโอกิโนะไม่มีปัญหาในการร้องเพลง เมื่อเพลงเล่นเป็น background โยโกะโอกิโนะยกไมโครโฟนขึ้นและร้องเพลงบอลลูนสารภาพบาปเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น เซนูคาวาโนโฮโทริเดอฝั่งซ้ายโนโกไฮโวโอวิไอเอสเอสไอมาสู่หนึ่งถ้วย ร่องรอยของริมฝีปากเศษของปาก อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ประกอบกับเสียงเพลงทันทีที่เข้าจังหวะก็สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและน่ารื่นรมย์ได้สำเร็จก่อนที่จะเริ่มร้อง หลังจากใส่เนื้อเพลงแล้วจู่ๆรูปภาพก็ปรากฏขึ้น เอ๊ะ ทันทีที่โซโนโกะได้ยินเพลงนี้สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปในทันที และเธอก็พูดกับหลินยี่ว่า หลินยี่ มีร้านกาแฟชื่อซูโอนอยู่ที่แม่น้ำเซนในฝรั่งเศสจริงๆ มันเขียนไว้ในเนื้อเพลง หลินยี่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำจริงหรือถ้าอย่างนั้นเธอก็น่าทึ่งมาก สำหรับเนื้อเพลงสองเพลงของเธอฉันจะซื้ออัลบั้มใหม่ให้เธอ เนื้อเพลงของโยโกะโอกิโนะได้รับความสนใจจากโซโนโกะโดยตรงและเธอก็ตัดสินใจซื้ออัลบั้มใหม่ของอีกฝ่ายทันที ฉันคิดว่าปฏิกิริยาของลูกสาวอย่างซึซึกิโซโนโกะนั้นรุนแรงมากนับประสาคนทั่วไปแล้ว คงตกหลุมรักเพลงนี้ ระหว่างฟังเพลงรักหวานๆฉันก็อดไม่ได้ที่จะโหยหาความรักแบบโรแมนติก ฉันรู้ตอนที่ฉันตกหลุมรักและเมื่อฉันตอบสนองเพลงนั้นก็จบลงและฉันก็อยากฟังมันอีกครั้ง แต่นี่เป็นข่าวไม่ใช่ เอ็ม วี และไม่มีทางเล่นซ้ำได้อีก เพลงนี้เป็นเพลงประกอบของอัลบั้มใหม่ โยโกะโอกิโนะมองดูบรรยากาศในที่เกิดเหตุร้อนแรงขึ้น และรอยยิ้มที่มีความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ มิซึนาชิเรนะปรบมือและพูดว่าเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมาก หลังจากที่ฉันฟังแล้วฉันอดไม่ได้ที่จะตกหลุมรักมัน โยโกะโอกิโนะยิ้มและพูดว่าจริงเหรอคุณต้องการให้ฉันแนะนำใครให้รู้จักไหม หลังจากพูดเล่นกันสักพักทั้งสองก็กลับมาที่หัวข้อ มิซึนาชิเรนะกล่าวว่าบอลลูนสารภาพตอนนี้คือเพลงไตเติ้ลของโยโกะ เอ็ม วี สวยมากว่ากันว่าโยโกะไปปารีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อทำมัน โยโกะโอกิโนะกล่าวว่านี่คืออัลบั้มใหม่ของฉันฉันหวังว่าทุกคนจะชอบมัน เมื่อข่าวมาถึงตรงนี้ก็ตัดไปที่ข่าวอื่นๆ คุณเคยไปปารีสฝรั่งเศสเพื่อทำด้วยหรือเปล่า ดวงตาของโซโนโกะเป็นประกายเธอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาทันทีและพูดว่าซื้อซื้อซื้อ ต้องซื้ออยากเห็น เอ็ม วี ของเธอจะเป็นยังไง ถ้าสวยแล้วหลินยี่ไปด้วยกันนะ ตกลง หลินยี่พยักหน้าและตกลง เมื่อโยโกะโอกิโนะปรากฏตัวหลินยี่ก็พูดอย่างทันท่วงที ยังไงก็ตามโซโนโกะฉันวางแผนที่จะเปิดสำนักงาน ถ้าอย่างนั้นก็เปิดเลย โซโนโกะพูดอย่างไม่ใส่ใจ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอที่นี่ แน่นอนถ้าฉันมีเงินฉันจะแก้ปัญหาเอง เธอแค่ต้องช่วยฉันแก้ปัญหาอื่นๆ ตกลงฉันจะช่วยนายในสิ่งที่นายต้องการทำ โซโนโกะเปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและซื้ออัลบั้มใหม่ สองสาม ชุดอย่างรวดเร็ว หลังจากจ่ายเงินแล้วโซโนโกะก็หยุดชั่วคราวเธอมองกลับมาที่หลินยี่ขมวดคิ้วและพูดว่านายพูดว่าอะไรนะ บทที่สามร้อยหกสิบแปด ฉันบอกว่าฉันต้องการเปิดสำนักงาน หลินยี่พูดซ้ำในสิ่งที่เขาพูด โซโนโกะพูดหน่วยสืบราชการลับ ไม่ หลินยี่แก้ไข มันเป็นห้องทำงานของศิลปิน เพื่อไม่ให้โซโนโกะพูดมั่วอีกครั้งหลินยี่ชี้ไปที่ทีวีและกล่าวว่าเป็นหน่วยงานที่ลงนามในชื่อดารา ไม่ โซโนโกะส่ายหัวปฏิเสธโดยไม่ลังเล เพียงแต่เห็นแสงสีเขียวบนหัวของเธอ แน่นอนว่าเธอไม่ได้โกหก เรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ดวงตาสีแอปริคอทอของโซโนโกะเบิกกว้างเธอทุบหน้าอกของหลินยี่ด้วยหมัดเล็กๆและพูดว่าอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่านายคิดอะไรอยู่ ทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ แม้แต่กับเรานายยังไม่พอใจ นายโลภเกินไป นายยังต้องการเปิดบริษัทตัวแทนศิลปินอยู่หรือเปล่า เมื่อเห็นแสงสีเขียวลอยขึ้นเหนือศีรษะของโซโนโกะหลินยี่ก็รู้ว่านี่เป็นคำพูดที่แท้จริงของเธอ แต่ลองคิดดูการเริ่มต้นบริษัทศิลปินไม่เท่ากับขอให้โซโนโกะช่วยเขาเปิดฮาเร็ม การปฏิเสธก็สมเหตุสมผลเช่นกัน แต่ก็ไม่เป็นไร หลินยี่มีวิธีจัดการกับมันอยู่แล้ว เขาพูดว่างุนงง อะไรไม่พอเธอกำลังพูดถึงอะไร อย่ามาทำเป็นสับสน โซโนโกะเอื้อมมือไปบีบหน้าหลินยี่และพูดว่าฉันรู้ดีว่านายต้องการทำอะไร หลินยี่ดึงมือของเธอออกและพูดอย่างเคร่งขรึม เธอคิดมากเกินไป ฉันแค่อยากแสดงความสามารถของฉันอย่างเต็มที่ ใช้พรสวรรค์ของนายเหรอ โซโนโกะขมวดคิ้ว นายใช้พรสวรรค์แบบไหนสร้าง การตัดสิทธิ์ในโลกเวอร์ชั่นสำหรับผู้ใหญ่ใช่หรือไม่ หลินยี่บีบจมูกของเธอและแสร้งทำเป็นโกรธและพูดว่าในสายตาของเธอฉันจะเต็มไปด้วยความคิดเกี่ยวกับผู้หญิงเท่านั้นเหรอ ไม่ใช่เหรอโซโนโกะถามด้วยน้ำเสียงที่จมูก ไม่แน่นอนฉันจะมีมากกว่านี้หลินยี่หยิบโทรศัพท์มือถือของโซโนโกะและหลังจากการผ่าตัดไม่กี่ครั้งเขาคลิกหน้าจอเพื่อแสดงให้เธอเห็นเพลงที่คุณเพิ่งฟังเป็นเพลงที่ฉันแต่งเอง นายเขียนมันเหรอฉันไม่เชื่อ ก่อนที่โซโนโกะจะมองเห็นเธอก็ส่ายหัวอย่างไม่เชื่อ เธอจ้องไปที่หน้าจอและพบว่าเนื้อเพลงและองค์ประกอบของบอลลูนคำสารภาพที่ร้องโดยโยโกโอกิโนะตอนนี้มีหลินยี่เขียนอยู่ เรื่องนี้ทำให้เธอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความสงสัย นายเป็นคนเขียนจริงๆเหรออาจเป็นคนที่มีชื่อเดียวกับนายไม่ใช่เหรอ ฉันเขียนมันจริงๆ หลินยี่พูด ถ้าเธอไม่เชื่อฉันเธอควรโทรหาโยโกโอกิโนะเพื่อยืนยัน ใบหน้าของโซโนโกะดูประหลาดใจ ไม่คิดว่านายจะเขียนเนื้อเพลงและแต่งเพลงได้ด้วยซ้ำ แน่นอน มีหลายสิ่งที่ฉันรู้ หลินยี่พูดอย่างกล้าหาญ ทันใดนั้นสีหน้าประหลาดใจของโซโนโกะก็ลดลง เธอหรี่ตาลงและพูดว่า งั้น นายคบกับโยโกโอกิโนะแล้วเหรอ ไม่ใช่มันเรียกว่าการติดต่อกัน หลินยี่พูด ฉันเจอเธอตอนคดีฆาตกรรม อย่าคิดมากเราเป็นแค่เพื่อนกันมิตรภาพที่บริสุทธิ์ เราแค่ชื่นชมในความสามารถของกันและกัน ฉันไม่เชื่อ โซโนโกะส่ายหัวโดยไม่ลังเลจากนั้นใช้นิ้วจิ้มหัวใจของหลินยี่และกล่าวว่าเพียงแค่ชื่นชมความสามารถของอีกฝ่าย นายสามารถโกหกรันแต่นายไม่สามารถโกหกฉันได้ นอกจากนี้นายต้องการแสดงความสามารถของนายอย่างเต็มที่ หากเป็นกรณีนายมีหน้าที่เขียนเนื้อเพลงและแต่งเพลงเท่านั้น และจำเป็นต้องมีสำนักงานศิลปินอะไรอีก โซโนโกะเป็นคนที่ชัดเจนดีกว่ารันมาก แต่ในทางเดียวกันการหลอกยากกว่ารันมาก หลินยี่เห็นว่าเขาไม่สามารถหลอกลวงโซโนโกะได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงไม่หลอกเธอ ถ้าอ่อนไม่พอก็แข็ง หลินยี่พาโซโนโกะกลับไปที่หอพักและถูเบาๆ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงก่อนที่โซโนโกะจะตกลง ดีๆ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ตราบใดที่ยังมีเงินอยู่เราสามารถช่วยนายสร้างสำนักงานได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่โซโนโกะตกลงทุกอย่างก็ง่ายขึ้นมาก หลินยี่มีหน้าที่แค่จ่ายเงินส่วนที่เหลือปล่อยให้เธอจัดการเองเธอมีทรัพยากรดีๆรอบตัวเธอ หลังจากการโยนจบลงหลินยี่ได้อาบน้ำกับโซโนโกะและเมื่อเขากำลังจะออกไปกินข้าวข้อความก็มาถึงเขา ทันทีที่หลินยี่เห็นว่าจดหมายนั้นเป็นตัวเลขที่ไม่คุ้นเคย เขาเปิดมันออกมาอย่างสงสัย รุ่นพี่หลินฉันได้รวบรวมข้อมูลของคาซึฮะตามคำแนะนำของคุณแล้ว แล้วฉันควรทำอย่างไรต่อไป คนเดียวที่เรียกฉันว่ารุ่นพี่คือผู้ชายที่ชื่อโกโมไลติ้งที่ฉันพบเมื่อครั้งที่ฉันเดินทางไปกับรันครั้งล่าสุด โซโนโกะเข้ามาดูข้อความอย่างไม่ซื่อสัตย์หลังจากอ่านแล้วเธอเงยหน้าขึ้นมองหลินยี่แล้วถามว่านี่หมายความว่ายังไง ทันทีที่หลินยี่วางโทรศัพท์เขาก็จากไปและพูดว่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายมันเป็นเรื่องดี จากนั้นหลินยี่บอกโซโนโกะเกี่ยวกับโกโมไลติ้ง เมื่อโซโนโกะได้ยินว่าหลินยี่จะช่วยคนอื่นจีบผู้หญิงสีหน้าของเธอก็กลายเป็นที่น่าสงสัยโอ้นายใจดีจังนายยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่มีเหตุผลแล้วการข่มขืนหรือการโจรกรรมล่ะโซโนโกะไม่ได้หลอกง่ายเหมือนรัน ดังนั้นหลินยี่ก็พูดตรงๆว่าเขาต้องการทำอะไร ใช่เธอเดาถูกแล้วฉันไม่มีน้ำใจจริงใจจริงที่จะช่วยผู้คนให้เลิกรากันฉันแค่ต้องการให้เขาช่วยฉันทำสิ่งที่ฉันไม่สะดวก ฉันรู้ว่าเธอไม่สบายใจ โซโนโกะฮัมเพลงไม่กี่ครั้งแต่แล้วเธอก็ถามอีกครั้งแล้ว นายจะทำอะไร หลินยี่บอกโซโนโกะเกี่ยวกับแผนของเขา หลังจากฟังเสียงระเบิดโซโนโกะก็มองตรงไปที่หลินยี่แล้วพูดว่านายดีหรือไม่ดี นายเลวเกินไปแต่ฉันชอบมัน หลินยี่ไม่คิดอย่างนั้นเขาพูดว่าฉันเลวตรงไหนฉันให้โอกาสเขา ถ้าฉันไม่ช่วยเขาฉันเดาว่าเขาคงปิดความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ไม่ได้ อย่าว่าแต่ยอมเลยมันไม่มีโอกาสเลย ตอนนี้ฉันได้ช่วยเขาแล้วปล่อยให้พวกเขาสองคนใกล้ชิดกันและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นี่คือโอกาส ฉันให้โอกาสเขาและปล่อยให้เขาวิ่งหนีไปก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจับเองไม่ได้นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน อืมก็จริง โซโนโกะพยักหน้าจากนั้นมองไปที่หลินยี่อย่างจริงจังและกล่าวว่านายมีเหตุผลคดเคี้ยวมากมาย บทที่ สามร้อยหกสิบเก้า ในร้านอาหารโกโมไลติ้งกำลังรอการมาถึงของหลินยี่อย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเขาคิดว่าหลังจากแยกจากหลินยี่และรันแล้วเขามีแผนที่จะตามคาซึฮะไปหาเฮจิ ทัศนคติของคาซึฮะที่มีต่อตัวเองและเฮจินั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เห็นได้ชัดว่าคาซึฮะรักษาระยะห่างจากตัวเอง แค่กล่าวสวัสดีพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับข้อบกพร่องของพ่อแม่แล้วพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้เคียงกันที่สุด ไปแล้ว แต่ตอนที่เธอคุยกับเฮจิก็มีหัวข้อต่างๆอยู่เรื่อยๆบางครั้งก็ส่งเสียงดังหรือแม้แต่การสัมผัสทางร่างกาย ทำให้โกโมไลติ้งดูอึดอัดมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นคู่รักในวัยเด็กเหตุใดจึงมีความแตกต่างกันมากเช่นนี้ โกโมไลติ้งตอนนี้เขามีความมั่นใจเพียงเล็กน้อยว่าหลินยี่สามารถช่วยเขาให้ทันคาซึฮะได้หรือไม่ แต่ถึงแม้จะเป็นความหวังเพียงเล็กน้อย เขาก็อยากจะคว้ามันไว้ เขาไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แบบนี้จริงๆ เมื่อโกโมไลติ้งกำลังครุ่นคิดอย่างบ้าคลั่ง ยินดีต้อนรับของพนักงานก็ขัดจังหวะความคิดของเขา เขามองไปทางประตูโดยไม่รู้ตัวและเห็นหลินยี่ โกโมไลติ้งกวักมือเรียกหลินยี่เมื่อเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเขาพบว่าหญิงสาวในชุดนักเรียนข้างหลินยี่และไม่เคยเห็นเธอ ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายฉันเห็น รัน เด็กสาวมัธยมต้นจับมือเขาไว้และความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ใกล้ชิดกันมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนมัธยมปลายหญิงคนนี้ยังเป็นสาวสวยอยู่ หลังจากค้นพบความจริงนี้โกโมไลติ้งก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่หลินยี่เคยเห็นเขาแล้วดังนั้นเขาจึงเดินไปพร้อมกับโซโนโกะ หลินยี่นั่งลงอย่างสงบต่อหน้าโกโมไลติ้งและเขากล่าวว่าขอโทษที่ให้คุณรอ ไม่ ฉันไม่ได้รอนาน หลังจากโกโมไลติ้งพูดจบเขาก็มองไปที่โซโนโกะอย่างไม่รู้ตัวตอนแรกเขาสงสัยว่าเขาเข้าใจผิดโดยคิดว่ารันสวมที่คาดผมแล้วทำผมหน้าม้าหรือเปล่า แต่หลังจากอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็สรุปได้ว่าสาวสวยคนนี้คือรันจริงๆ ทำไมคุณถึงเฝ้ามองฉันอยู่เรื่อย หลังจากที่โซโนโกะรู้ว่าโกโมไลติ้งนั้นง่ายต่อการหยอกล้อ เธอไม่ได้ดิ้นและล้อเล่น สวยมากไหม อ่า ไม่ โกโมไลติ้งรีบพูดแต่หลังจากพูดไปก็มีบางอย่างผิดปกติ ใช่ สวยจัง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง เขาอยากจะอธิบายแต่เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร หลินยี่ตัดสินใจแล้วและยิ่งกล้ามากขึ้นที่จะปล่อยให้เขาเป็นเครื่องมือของเขา ปากของผู้ชายปากที่หลอกลวง ผู้ชายจะโกหกผู้หญิงได้อย่างไรถ้าเขาพูดไม่ได้ ให้ฉันแนะนำคุณ นี่คืออัญประกาศคู่ ก่อนที่หลินยี่จะพูดจบโซโนโกะคว้าคำพูดและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันเป็นคนรักของหลินยี่อย่าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอโอโอฟังโซโนโกะอ้างว่าเป็นคนรักของหลินยี่โกโมไลติ้งรู้สึกว่าหัวของเขาหยุดชั่วขณะหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่ามุมมองทั้งสามของเขาได้รับผลกระทบอย่างมาก นี่อ้างตัวว่าเป็นคนรักของรุ่นพี่อย่างโจ๋งครึ่มจริงไหม โอเคไหม อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเธอ หลินยี่เคาะโต๊ะแล้วแก้ไข เธอเป็นแฟนของฉัน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ โกโมไลติ้งตกตะลึงและพูดว่า นี่ มีความแตกต่างระหว่างทั้งสองหรือไม่ ก็หลินยี่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า จริงอยู่ว่าไม่มีความแตกต่าง แต่มันเป็นแค่ชื่อที่ดีกว่า โกโมไลติ้งก็ไม่รู้จะพูดอะไร เห็นได้ชัดว่านี่หมายความว่ารุ่นพี่ของฉันเป็นคนเจ้าชู้ที่มีข่าวลืออย่างกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ต และเขาไม่ใช่แค่คนเลวธรรมดาเขาคือคนเลวที่เต็มใจจะทำให้ผู้หญิงเป็นคนรักของเขา ในอดีตเขาเยาะเย้ยเจ้าพวกขยะพวกนี้คิดว่าพวกมันล้วนแต่เป็นไอ้สารเลวที่เล่นกับความรู้สึกของเด็กผู้หญิง คนแบบนี้ไม่สมควรอยู่บนโลกนี้ อย่างไรก็ตามวันนี้เขามีความเคารพต่อคนเจ้าชู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างมาก ผู้คนสามารถมีแฟนได้สองคนอย่างง่ายดายและความแข็งแกร่งของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากจนสามารถช่วยตัวเองกำจัดคนโสดได้อย่างแน่นอน การสอนตัวเองด้วยมือทั้งสองอยู่ที่นี่เพื่อสอนตัวเองทั้งสองมือจริงๆ แทนที่จะพูดแค่ไม่กี่คำเพื่อหลอกตัวเอง โกโมไลติ้งปรับความคิดของเขาในทันทีเขารีบวางเมนูไว้ข้างหน้าหลินยี่และพูดว่ารุ่นพี่มาดูกันว่าคุณอยากกินอะไร มานี่สิ หลินยี่ให้เมนูโซโนโกะและเขาก็ไม่ค่อยเลือกว่าจะกินอะไร แสดงข้อมูลที่คุณได้รวบรวมมา หลินยี่ไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องไร้สาระกับโกโมไลติ้งและเข้ามาเพื่อเข้าสู่หัวข้อ ใช่ โกโมไลติ้งหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาด้วยความเคารพและยื่นให้หลินยี่โดยแสดงให้หลินยี่เห็นข้อมูลเกี่ยวกับคาซึฮะที่เขารวบรวมในช่วงเวลาสั้นๆ หลินยี่เหลือบดูและพบว่าข้อมูลค่อนข้างสมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้หลินยี่ประหลาดใจมากที่สุดก็คือโกโมไลติ้งได้บันทึกทุกอย่างตั้งแต่อาหารเช้าของคาซึฮะไปจนถึงขนมที่เธอกินก่อนเข้านอนในตอนกลางคืน คุณได้ข้อมูลเหล่านี้มาได้อย่างไร ละเอียดมาก หลินยี่ถามอย่างสงสัย โกโมไลติ้งพูดอย่างเขินอาย ฉัน ฉันไปหาป้าเพื่อคุยแล้วเธอบอกฉันแบบนี้ โอ้ หลินยี่พยักหน้าปรากฏว่าเขาถามแม่คาซึฮะโดยตรงดังนั้นค่าอ้างอิงของข้อมูลนี้จะดีมาก ด้วยข้อมูลที่เชื่อถือได้มากขึ้น การสร้างอุบัติเหตุเป็นเรื่องง่ายขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นเขาเริ่มตั้งเป้าไปที่งานอดิเรกของคาซึฮะและค่อยๆแกล้งทำเป็นว่าเป็นคนคิดเหมือนกันกับเธอ ทำทุกอย่างด้วยกันอยู่ด้วยกันนานๆระดับความชอบหรืออะไรยังไงก็ขึ้นไม่ใช่เหรอ หลินยี่ถามว่าคุณรู้จักแม่ของคาซึฮะหรือไม่ โกโมไลติ้งพยักหน้า อืม ฉันอาศัยอยู่ข้างๆบ้านเธอฉันเคยไปเล่นที่บ้านของเธอตอนที่ฉันยังเป็นเด็กและฉันก็คุ้นเคยกับป้าของเธอมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณจะได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นนี้ หลินยี่พยักหน้าอย่างลับๆรู้สึกว่าเขาไม่ได้พบเครื่องมือที่ผิด ถ้าเขาถูกขอให้รวบรวมข้อมูลก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจสอบกิจวัตรประจำวันของคาซึฮะ แม้จะมีสิ่งประดิษฐ์ในการเฝ้าระวังจี้คริสตัลเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ตลอดทั้งวันและจ้องมองที่คาซึฮะ หลินยี่พยักหน้าอย่างจงใจและพูดด้วยรอยยิ้ม ดังนั้นคุณจึงคุ้นเคยกับแม่ของคาซึฮะ ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้จะจัดการได้ง่าย ทำง่าย วิธีที่ดีที่สุดคืออะไร โกโมไลติ้งไม่เข้าใจความหมายของหลินยี่ หลินยี่คืนโทรศัพท์ให้อีกฝ่ายและพูดว่าแม่คาซึฮะสามารถบอกคุณเกี่ยวกับงานและนิสัยการพักผ่อนของคาซึฮะและอื่นๆได้หมายความว่าเธอชอบคุณมากดังนั้นจึงมีความหวังสำหรับคุณ โกโมไลติ้งอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ใช่ ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือค่อยๆฟื้นฟูการติดต่อกับคาซึฮะ หลินยี่กล่าว บทที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แต่ฉันไม่รู้จะติดต่อยังไง โกโมไลติ้งพูดด้วยความปวดหัว เพราะฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ฉันจึงค่อยๆออกห่างจากคาซึฮะ หลินยี่ชี้ไปที่โทรศัพท์แล้วพูดว่าไม่ใช่เรื่องยากคุณไม่ได้รวบรวมข้อมูลแล้วหรือ แล้วโกโมไลติ้งถามด้วยความงุนงงเล็กน้อย งานอดิเรกและงานอดิเรกของเธอคืออะไร คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ หลินยี่กล่าว เธอชอบไอคิโด โกโมไลติ้งกระซิบงั้นฉันควรไปฝึกไอคิโดดีไหม แน่นอน อย่างไรก็ตามไอคิโดของคาซึฮะเป็นขั้นที่สองแล้ว มันไม่มีประโยชน์ที่จะเรียนรู้ตอนนี้ โกโมไลติ้งกล่าวด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ไอคิโดแบ่งออกเป็น หนึ่งถึงหก ส่วนโดยส่วนที่หกเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุด ระดับของด่านที่สองทำให้คนกลุ่มใหญ่อยู่ห่างไกลออกไป หลินยี่พูดด้วยอารมณ์ขัน ฉันไม่ยอมให้คุณเรียนไอคิโดเพื่อชนะคาซึฮะ การเรียนรู้ไอคิโดเป็นวิธีวิธีการวิธีที่จะใกล้ชิดกับคาซึฮะและใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น หลังจากที่คุณเรียนไอคิโดแล้ว คุณสามารถพูดคุยกับคาซึฮะและเกี่ยวกับไอคิโดได้ ดังนั้นคุณจะไม่มีหัวข้อจะพูดแล้วเหรอ โกโมไลติ้งตระหนักในทันที ใช่ คุณพูดถูก หลินยี่กล่าวเสริม และการสนทนาคุณไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับไอคิโดได้ใช่ไหม คุณพูดใกล้เสร็จแล้วหาเวลาที่เหมาะสมที่จะบอกเธอเกี่ยวกับปัญหาในชีวิตหรือการเรียนของคุณ ปัญหา ฉันไม่มีอะไรต้องกังวลในชีวิตและการเรียน โกโมไลติ้งกล่าวพร้อมเกาหัว หลินยี่ นอกจากนี้คนที่สามารถเป็นเพื่อนบ้านกับโทยามะคาซึฮะได้นั้นรวยหรือแพงและไม่ง่ายเกินไปที่จะมีปัญหาเล็กน้อย คุณมันโง่จริงๆ หลินยี่อิจฉาที่เขามีพ่อที่ดีเขาเลยพูดจริงจังกว่านี้หน่อย ถ้าคุณไม่มีปัญหาคุณจะไม่สร้างปัญหาให้ตัวเองเหรอ คุณทำไม่ได้ด้วยซ้ำโกหก แต่โกหกคาซึฮะจะดีไหม เห็นได้ชัดว่าโกโมไลติ้งนั้นปฏิเสธข้อเสนอของหลินยี่เล็กน้อย ใครบอกคุณว่าการโกหกคนที่คุณชอบไม่ดี หลินยี่ถามเชิงโวหาร ฉันเห็นในหนังสือ โกโมไลติ้งพูดอย่างจริงจัง หนังสือบอกว่าเมื่อคุณตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง คุณต้องจริงใจ เฉพาะผู้หญิงที่เข้าใจหัวใจของคุณเท่านั้นที่จะรักคุณ ห้า เมื่อได้ยินเช่นนี้มุมปากของหลินยี่ก็ยกขึ้นเผยให้เห็นรอยยิ้มประชดประชัน เขาไม่ได้พูดอย่างเร่งรีบแต่จิบแก้วน้ำที่พนักงานเสิร์ฟนำมา การปรากฏตัวของหลินยี่ทำให้โกโมไลติ้งดูประหม่าเล็กน้อยด้วยเหตุผลบางอย่าง หลินยี่วางแก้วน้ำลงแล้วพูดอย่างช้าๆ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำอย่างนี้ตามคู่มือรักพวกนั้นตลอดเลยเหรอ อืม โกโมไลติ้งพยักหน้าและยอมรับ หลินยี่ถามอีกครั้ง คุณประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ผลหรือไม่คาซึฮะประทับใจคุณหรือไม่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ คำถามนี้บาดใจมากและบาดใจมากจนโกโมไลติ้งไม่อยากพูด เพราะมันไร้ประโยชน์ก็โยนทิ้งไป หลินยี่พูดอย่างดูถูกมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะเขียนคู่มือความรักเหล่านี้เพียงเพื่อหาเงินจากพวกคุณที่กระตือรือร้นที่จะกำจัดคนโสด หนังสือแนะนำความรักส่วนใหญ่เขียนโดยผู้หญิง ผู้หญิงคิดในมุมของผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายคุณคิดว่าจะได้ผลไหม ถนนคดเคี้ยวตั้งแต่ต้นคุณคิดว่าจะหาจุดจบได้หรือไม่ นักเขียนหญิงเหล่านั้นเขียนคู่มือความรักเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของผู้หญิงและเพื่อผลิตยางอะไหล่ในปริมาณมากเพื่อที่เมื่อพวกเขาเบื่อที่จะเล่นพวกเขาสามารถหาตัวจับที่มีสภาพที่ดี เมื่อนักเขียนชายเขียนหนังสือเหล่านี้พวกเขาก็เป็นเพียงการหลอกลวงเด็กผู้หญิงที่โง่เขลาเมื่อพวกเขาสอนพวกเขาก็สอนให้เข้านอนเรียกว่าฝึกปฏิบัติและได้รับประสบการณ์ หลังจากที่หลินยี่พูดแบบนี้โกโมไลติ้งก็ตระหนักและในที่สุดก็รู้ว่าเขาถูกหลอก แน่นอนคุณต้องดื้อรั้นและฟังผู้เชี่ยวชาญด้านการออกเดทเหล่านั้นต่อไป และฉันจะไม่บังคับคุณ หลินยี่พูดเบาๆ ฉันจะไม่เสียเวลากับไม้ที่ตายแล้วของคุณ ไม่ไม่ไม่โกโมไลติ้งรีบพูดรุ่นพี่มันเป็นความผิดของฉัน ขณะที่เขาพูดเขากลัวว่าหลินยี่จะจากไปจริงๆ ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว โค้งคำนับให้หลินยี่และรีบขอโทษ ฉันขอโทษรุ่นพี่ฉันไม่ควรถามคุณ เออ หลินยี่พยักหน้าใบหน้าของเขาดูดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นหน้าของอีกฝ่ายด้วยความจริงใจและจริงใจ โซโนโกะก็อดไม่ได้ที่จะปิดปากและหัวเราะเยาะ นั่งลง หลินยี่โบกมือและโบกมือให้โกโมไลติ้งนั่งลงอีกครั้ง เขาพูดต่อ ในเมื่อคุณเลือกที่จะขอความช่วยเหลือจากฉัน ถ้าคุณกล้าถามฉันอีกครั้งเรื่องนี้ก็จะจบลงแล้วตกลงไหม ฉันริบเงินของคุณไปและไม่รู้จักคุณดีพอ ฉันไม่ต้องเสียเวลากับคนที่ไม่เชื่อในตัวฉันมากขนาดนั้น เหตุผลที่ฉันต้องการช่วยคุณเพราะฉันเห็นว่าคุณจริงใจต่อคาซึฮะและฉันต้องการเติมเต็มคุณ ใช่ฉันจะไม่ถามคุณอีกเลยรุ่นพี่ฉันจะทำตามที่คุณพูดโกโมไลติ้งสาบานครั้งแล้วครั้งเล่า ใช่หลินยี่พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาลืมไปแล้วว่าพูดว่าอะไร ดูนี่เมื่อคุณขัดจังหวะฉันฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันพูดอะไรไป การโกหกไม่มีความทุกข์แต่ก็มีความทุกข์จากการสร้างสรรค์โกโมไลติ้งเตือน ใช่ปราศจากทุกข์สร้างทุกข์หลินยี่ยังคงหัวข้อต่อไป ฉันกังวลเกี่ยวกับการเลือกสิ่งที่พบบ่อยเช่นการขาดความอยากอาหารเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่สามารถนอนหลับได้ เพราะว่าหลังจากใช้ข้อแก้ตัวนี้คาซึฮะมักจะแนะนำสิ่งที่เธอชอบกินให้คุณ จากนั้นคุณก็ไปกินมันและหลังจากที่คุณกินเสร็จก็ส่งความคิดของคุณไปให้เธอดู วันรุ่งขึ้นไม่ใช่เหรือมีคำกล่าวเปิดงานไหม หลังจากที่คุณบอกเธอเกี่ยวกับปัญหาของคุณแล้ว คาซึฮะอาจบอกคุณเกี่ยวกับปัญหาของเธอด้วย ถ้าคุณกลับไปกลับมาแบบนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆสนิทกันมากขึ้น เข้าใจ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ การรู้จะมีประโยชน์อะไรจดไว้นี่คือประเด็นสำคัญและจะถูกทดสอบ หลินยี่เตือน โกโมไลติ้งหยิบมือถือขึ้นมาจดบันทึกอย่างรวดเร็ว